ตะลุยโจทย์ความสัมพันธ์และฟังก์ชันกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อ 18 ความสัมพันธ์ในข้อใดเป็นฟังก์ชันนะคะครูส้มได้สอนความหมายของฟังก์ชันไปแล้วว่า ฟังก์ชันมีวิธีการตรวจสอบได้นะคะ โดยการดูขั้นที่ 1 ค่ะ คือถ้าหน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย ถึงจะเป็นฟังก์ชันนะคะ นั่นก็คือถ้ามีหน้าเหมือนกันแล้ว หลังก็จะต้องเหมือนกันด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าเหมือน กันและหลังไม่เหมือนกันเราจะไม่ถือว่าเป็นฟังก์ชันนะคะ ข้อ 2 ค่ะก็คือถ้าหน้าไม่ซ้ำ เป็นฟังก์ชันแน่ๆ นะคะ นั่นหมายความว่าให้เด็กๆดูหน้าเป็นหลักค่ะ ซึ่งถ้าเรียนต่อไปไอ้คำว่าหน้าที่ครูส้มพูดอยู่เนี่ย เราเรียกว่าโดเมนค่ะ ถ้าโดเมนของเรานะคะไม่ซ้ำกัน เราจะบอกได้ทันทีว่าเป็นฟังก์ชันแน่นอนนะคะ แต่ถ้าโดเมนหรือตัวหน้าของเราซ้ำกันตัวหลังต้องซ้ำด้วยถึงจะเป็นฟังก์ชัน ดังนั้นครูส้มจะเริ่มจากการดูโดเมนก่อนเลยนะคะ ปรากฏว่าตัวหน้าของเราเป็น0ตัวหน้าก็เป็น0ตัวหลังไม่ซ้ำกันแบบนี้ แสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ ลองดูตัวข้อ 2 นะคะ ตัวหน้าเป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 โดเมนไม่ซ้ำแบบนี้นะคะ หน้าไม่ซ้ำแบบนี้เป็นฟังก์ชันแน่ๆ จริงๆ แล้วก็ตอบข้อ 2 ได้เลยนะคะ ลองไปพิจารณาข้ออื่นๆต่อดีกว่าเป็นความรู้นะคะ ข้อ 3 ค่ะ โดเมนเป็น 1 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 อ้าว โดเมนเป็น 1 เหมือนกันเลย ลองไปเช็คตัวหลังปรากฏตัวหลังเป็น 2 ตัวหลังเป็น 3 แบบนี้ไม่ซ้ำกัน ไม่เป็นฟังก์ชันค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ไปดูโดเมนนะคะ หรือตัวหน้า ตัวหน้าเป็น 1 ตัวหน้าเป็น 2 ตัวหน้าเป็น 2 ตัวหน้าเป็น 3 มีตัวหน้าสำคัญค่ะ คือเป็น 2 เหมือนกันเลย เราไปดูตัวหลังนะคะ พบว่าตัวนี้เป็น 0 ตัวนี้เป็น 3 หน้าซ้ำแต่หลังไม่ซ้ำแบบนี้ก็จะไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ ดังนั้นคอนเซปต์ข้อนี้จึงทำให้ตอบข้อ 2 ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fall into you.